สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศเย็นๆค่ะ อากาศที่กรุงเทพมหานคร เย็นค่ะ วันนี้พาเข้าสวนนะคะ นี่ สวนอันเขียวชอุ่มนะคะ ไม่อยากใช้คำว่ารกรุงรัง จะรดน้ำก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดู ต้นผักมะไห่นะคะ คล้ายๆมะระขี้นกแต่ไม่ใช่นะคะ ผสมซื้อหัวสั่งหัวมา แล้วก็ เอามาฝังฝังใส่กระถางปลูกนะคะ ปลูกไว้ดูคงถ้าได้กินก็ได้กินนะคะ อยู่กรุงเทพ คาดหวังอะไรมากมาย แค่ได้ดูก็พอใจแล้วเนาะ ส่วนตรงนี้ รอดน้ำมาได้รอดฝนมาได้นะคะ ช้างเหลือง เขา เขาไม่ชอบร่มมาก แล้วเขาก็ไม่ชอบแดดมากนะคะเพื่อน เนี่ยผสมกระปุกนั่นแหละ สวย ความชอบเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดจะปลูกขาย เราปลูกไว้ชมนะคะ ประดับสวน ตัวนี้ก็ตัวยุ่ง บิลีฟ จ๊ะเอ๋ หนูเป็นตัวยุ่งใช่ไหมลูก ส่วนมุมนี้คือกวนอิมนะคะเพื่อนๆ ผสม เปลี่ยนกระถางสองรอบแล้วนะคะ ตอนแรกมัน เหมือนดินมันแน่น ผสมก็เอามา ล้างแล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ เป็นฟอร์มก่อสวยมากแล้วก็แตกหน่อใหม่ เยอะมากด้วย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยตัวเขาแตกหน่อใหม่ งามจริงงามจัง อุ้ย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  อุ้ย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 ไม่เอาไม่ยุ่งมันดีกว่า หมานี่ก็รุงรังเหลือเกิน ใส่ไก่ใบก้ามปูหมักอย่างเดียว ไม่ใส่ดินเลยนะคะ เขาชอบใบก้ามปูหมัก แล้วก็ห้ามใส่ปุ๋ยเคมี บอนสีผสมซื้อมาแพงๆนะ ชายชนอ่ะ โอ้ยกำลังงาม สรุปเป็นไงรู้ไหมคะ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เม็ดเองนะคะ ใบเปื่อยหมดเลย ส้มก็เลยเอา ลื้อกระถางออกแล้วก็มาล้างหัวปลูกใหม่เลยไม่งามเลย รอลุ้นต่อไป อันนี้กวนอิมค่ะ นี่ใส่กระถางใหญ่เลย รอน้ำไว้ สวยไหมคะ กอใหญ่มาก ตัวเปรียบเทียบกับน้องหมา น้องหมาสองตัวตอนเช้า ป้าส้มชอบไม้มงคลนะคะ เมื่อก่อนนี่ก็ชอบกุหลาบชอบอะไรนะ แต่มันก็ออกดอกแต่ตอนเราไปซื้อเข้ามาเนาะ พอเรามาเลี้ยงจริงๆแล้วมันก็ไม่สวย แต่พวกไม้ใบเนี่ย ใบเขาจะสวยตลอดเลยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆเนาะ นี่ก็ฮกหลงป้าส้มก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ หรือเอากระถางเก่าเขาออก เปลี่ยนดินทั้งหมดดินมันแน่นล้างหัวแล้วก็ปลูกใหม่ด้วยใบก้ามปู แตกหลอดมาใหม่ สวยละ อันนี้เพิ่งรื้อ เพราะว่ากว่าเราจะมาดูอะยอดเขาจะด้วนลงอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าถ้าดินเขาแน่นๆล่ะ เราไม่มีเวลาดูเนาะ ทำโน่นทำนี่ว่า เอ๊ะ ทำไมของเรามันไม่นี่ ก็เลยไปดู อ้าว ดินมันแน่นเกิน ดินมันแข็งเกิน ส้มก็เอามา ล้างแล้วก็รื้อปลูกใหม่ ปลูกใหม่ใส่ให้ดิน ดินมันไม่แน่นนะคะ แล้วก็มาเลี้ยงใหม่ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า หลังจากปลูกไป แล้วมันจะเป็นยังไง แต่มันก็แทงหลอดใหม่ขึ้นมานะ นี่ป้าส้มปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วอะ แต่อันเก่าที่มันฝ่อไปนี่มันก็ไม่ขึ้นเลย ฮกหลง แต่สีมันไม่เหมือนกันอะเพื่อนๆ แต่ป้าส้มได้มา <laughs> ได้มาในนามฮกหลงเนาะ อันนี้มันจะกัดสีแดงๆ ดูสีใบมัน เห็นความต่างเลย อันนี้ใบมันจะแข็ง แข็งแล้วก็หนา เนี่ย ส่วนอันนี้ใบจะบาง แล้วก็สีชมพู แต่ได้มาในนามฮกหลงทั้งสอง สองกระถางนะคะ เลี้ยงมานานแล้ว แต่มันคือตระกูลอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ช่างมันเถอะ ป้าส้มไม่ได้สนใจหรอก <coughs> เราก็ปลูกเพราะความชอบ เป็นคนที่ชอบบอนฮกหลงค่ะ เพราะลายใบเขาสวย มันออกจะเหมือนลายไทยนะคะ หมาก็อ้วนอัวเหลือเกิน อันนี้ได้มาในนาม อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ มันราคามันลงแล้วนะคะ อันนี้ อมพระพลามั้ง จำไม่ได้ ป้ายชื่อมันก็ไม่เขียนมาให้ แล้วเราก็ยิ่งเป็นคนจำชื่อบอนสีไม่ได้ เพื่อนมาหาเพื่อนถามว่านี่ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ <laughs> จำชื่อบอนไม่ได้แต่ชอบ ชอบความใบเขาสวยอะค่ะ อันนี้ป้าส้มซื้อมา รู้สึกว่ากระถางละร้อยแปดสิบมั้ง ซื้อมาสามกระถางป้าส้มก็มารวม เนี่ย มารวมใส่กระถางใหญ่กระถางเดียว แล้วก็ใส่ให้เขาจะทำฟอร์มกอค่ะ ตอนนี้บอนราคาถูกเนาะ ทำเป็นฟอร์มกอแล้วเราก็จะเลี้ยงให้มัน นี่ก็แตกหลอดใหม่แล้วนะเนี่ย อืม เขาไม่ชอบดินแน่นๆนะคะเพื่อน เขาชอบโปร่งๆ แล้วก็แดดรำไรนะ ร่มมากๆก็ไม่ชอบ แดดจัดๆก็ใบไหม้ เนี่ยผสมก็ปลูก ช่วงบ่ายๆมามันก็จะแดด ส่วนอันนี้เป็นหงสุวรรณนี่ก็กอใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วนะคะ เลี้ยงจนกอใหญ่แล้วค่ะเนี่ยแตกหลอดขึ้นมา เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน มันก็ตั้งตัวได้แล้วนะคะ ความสุขของคนชอบปลูกนะคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยเนาะ ส่วนต้นนี้คือหูช้างด่างขาวนะคะ ซื้อมาตั้งแต่เขาเพาะจากไข่อะ จะซื้อเป็นหน่อเขาก็ไม่มีปัญญานะ <laughs> ตอนนั้นมันแพง แค่นี้ก็เจ็ดแปดร้อยละ เขาเพาะจากไข่มาได้ประมาณสองใบ สองสามใบ ผสมก็มาเลี้ยง มันก็ลายสวยนะคะ อันนี้ลายสวยมากเลย เราไม่ได้ปลูกไว้หวังค้าขายเหมือนคนอื่น เราปลูกด้วยความรัก มันก็จะให้ความสวยงามกับเรานะคะ แล้วก็ดูแลไป ชอบใบนี้นะ สวยไหมคะ หูช้างด่างขาว ต้นไม้ถ้าเรารักเขา เขาก็รักเราเนาะนี่ก็อีกมุมหนึ่ง รอดฝนมาได้นะคะ บอนหูช้าง ช่วงก่อนนี้ทำท่าจะตาย ฝนตกหนัก ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันที่กรุงเทพอะค่ะ บอนก็แบบ หูช้างเขาไม่ชอบน้ำมากเนาะ ผสมต้องนำมาปลูกใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ให้เขาตั้งต้นใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มฟอร์มสวยละ หูช้างด่างเหลือง แต่ได้มาราคาถูกค่ะ ไม่ได้เจ็บหนัก เพราะว่าเราเลี้ยงเราซื้อมาตอนราคามันลงมากๆแล้วนะคะ ไม่ใช่ตอนที่เขาเอาผาเอารถเอาผาดไปแลกนะ ซื้อมารู้สึกว่าจะตอนนั้นสี่ร้อยมั้ง ต้นละสี่ร้อยเอฟมา แต่สี่ร้อยนี่คือสองใบนะ สองใบเล็กๆนะ สองสามใบ แล้วก็มาเลี้ยงเอง อืม ตอนนี้ก็โตแล้ว อันนี้มุม มุมนี้จะเป็นมุมบอน ตัวใหญ่นะคะ หน่อเยอะมากเนี่ย ไอ้บอนดำๆเนี่ย ป้าส้มก็ขอจบที่มุมนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ใครรักบอนสีรักต้นไม้ ก็ลองหามาปลูกนะคะ ความสุขเนาะ เราได้ลุ้นลายด่างของเขา ได้คุยกับเขามันก็ ทำให้ชีวิตเรา รู้สึกว่าแบบ ผ่านไปเร็ว แล้วก็ มันมีความสุขตามแบบฉบับของเรานะคะ